สวัสดีค่ะ อี พี นี้นะคะ นึ่งข้าวเหนียว นึ่งข้าวเหนียวตามวิถีชาวบ้านเบิ่งค่ะข้าวเหนียวใหม่เลยค่ะอืมน่าแซ่บ ข้าวเหนียวใหม่อีกเตาหนึงให้ยังค่ะ ทอดหมูค่ะ หมูหมัก อ่าใส่งาดูดีมีสกุลนิดนึง บรรยากาศดีแล้วค่ะมื้อนี้นี่ทงหน้าทงหยังอย่าลืมติดตามด้วยค่ะ กับช่อง หากินไปเรื่อย แม่นบ่น้อเปลี่ยนไปเรื่อยค่ะช่อง นี่นะคะทอดหมู ทอดหมูน้ำมัน เดือดใส่ง่า ไปกินกับข้าวเหนียวใหม่เบิ่ง ไม่ธรรมดาข้าวเหนียวใหม่เดี๋ยวสีซ่ายข้าวเหนียวก่อนเด้อค่ะ แป๊บหนึ่งเบิ่งทิวทัศน์ไปก่อนเด้อ อืมข้าวเหนียวใหม่ ไอห่วยๆให้เบิ่งค่ะนิ่มนิ่มเป็นว่าข้าวเจ้าเลยจ้ะ ไปก่อนเด้อจ้า อี พี นี้บ๊ายบาย